สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เจ๊แอนพาชิมนะคะ จะพามาชิมโจ๊กอร่อยอีกหนึ่งเดียวของ ของหนองเบนนะคะ ตลาดหนองเบนนะคะ เปิดเฉพาะตอนเย็นๆนะคะ เราก็จะมีลูกค้าประจำมาประจำเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะคะว่าร้านนี้มีอะไรมั่งนอกจากโจ๊กนะคะ โจ๊กของพี่เขาจะอร่อยมาก ทุกคนติดใจและต้องมีลูกค้าประจำนะคะมาเลยค่ะ อันนี้เมนูอะไรคะพี่โจ๊กใช่ไหมคะ
ครับ
อ๋อโจ๊กหมู
ครับผม
ค่ะ โจ๊กหมูใส่ไข่ อันนั้นจะเป็นโจ๊กหมูใส่เครื่องใน
ครับ
นะคะ อ๋ออันนี้นี่พี่เปิดร้านกี่โมงถึงกี่โมงอะคะ
อ่า บ่ายสามครึ่งครับ อ่า ไม่เกินเที่ยงคืน <chuckles>
บ่ายสามครึ่งไม่เกินเที่ยงคืนใช่ไหมคะอ๋อ
ครับ ใช่ครับ ครับ
แล้วปิดอะคะพี่พี่ปิดหยุดจุดหยุดช่วงไหนเอ่ยหยุด
ช่วง มัน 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 มันไม่เป็นเวลา แต่ว่ามัน คือลิมิตคือไม่เกินเที่ยงคืน <chuckles>
อ๋อไม่เกินเที่ยงคืนคือปิดไม่เป็นไม่เกินเที่ยงคืน
ใช่ ครับ
อ๋อจ้ะ อุ้ยทำเร็วมาก ข้าวนี่ใช้ข้าวอะไรอะคะพี่
ข้าวหอมมะลิครับ
ข้าวหอมมะลิ
ครับ ไม่ใช่ข้าว แบบข้าวเต็มเม็ดเลย ไม่ ไม่ ไม่เอาแบบเป็นข้าวปลาย หรือว่าข้าวทอดอะไรไม่เอา
อ๋อ อันนี้มีทั้งโจ๊กต้มเลือดหมูมีทุกอย่าง
ต้มแซ่บเล้ง
ต้มแซ่บเล้ง
ครับ เอ๊ย น้ำพริกไข่ ไข่เยี่ยวม้าเนาะ
อ๋อก็คือที่ไปโจ๊กใส่ไข่เยี่ยวม้า ขายที่นี่มานานหรือยังคะ
หก กว่าปี แล้ว
หกปี
หก หก จะ เจ็ด แล้ว
หกเจ็ดปีใช่ไหมคะโอ
ใช่ครับ
้ขายตั้งแต่นี่หกเจ็ดปีนะคะอยู่กันมานานเลยเหมือนกันพี่ก็ทำเร็วมากแล้วอีกอย่างก็คือต้มเลือดหมูนะคะต้มเลือดหมู
ครับ ครับ
ค่ะค่ะ
ใช่ไหม เจอลูกค้าบางคน ปกติเป็น เป็นผักกินกุยช่ายครับ แต่นี่มัน มันโตไม่ทัน โตไม่ทัน ใช่
ค่ะ
แต่ช่วงนี้จะจำลูกค้าไม่ค่อยได้ ใส่แมส <chuckles> ใส่แมส
ทำเร็วมากนะคะเนี่ยพี่มนต์พึบพับพึบพับเลย <chuckles>
ข้าวเปล่า สอง
เมนูต่อไปของเราคือต้มเลือดหมูอ๋อลืมเลยลืมถามชื่อเจ้าของร้านเลยอะ <laughs> พี่ชื่ออะไรนะคะนะ
อ่า ผมชื่อมนต์ครับ
พี่มนต์นะคะแล้วพี่ผู้หญิงชื่อ
ครับ อ่า สมคิดครับ
พี่สมคิด
คิดอย่างเดียวก็ได้
พี่คิดกับพี่มนต์นะค่ะนะคะพี่พี่มนต์นะคะจะขายอยู่ที่ตลาดหนองเบนนะคะตอนตอนกลางคืนนี่แหละทุกคนผ่านมานะคะก็มาชิมกันได้เลยนะคะมีโจ๊กมีต้มเลือดหมูมีเล้ง
ครับผม ครับ ครับ
นะคะ นี่ อัน
กระเทียมกระเทียม
อันนี้ นี้ต้มเลือดหมูเครื่องในใช่ไหมคะพี่มนต์
ครับผม
อืม ใส่เครื่อง มีสั่งกลับบ้านด้วยมีทานที่นี่ด้วยนะพี่มนต์เนาะ
เปิดด้วย
อืมพริกไทย ลูกค้าเต็มร้านเลยอันนี้สั่งกลับบ้านนะคะ กระเทียมหอมมากเลยพี่มนต์เมื่อกี้นี้หนูชิมกระเทียมหอม ทำเองหรือเปล่าเอ่ย
ครับผม ขอบคุณครับ ทำเองครับทำเองครับ
<laughs> ค่ะกระเทียมหอมกระเทียมเจียวหอมมาก เสน่ห์ก็อยู่ตรงกระเทียมเจียวด้วยเหมือนกันเนาะ นี่นะคะ คล่องแคล่วว่องไวมากเลย แป๊บเดียวก็จะหมดแล้วเราจะไม่กวนพี่แกเยอะเพราะว่าแกใช้สมาธิในการตักเครื่องด้วย ลูกค้าเต็มร้านอย่างนี้ทุกวันเลยไหมคะเนี่ย
ก็
เต็มทุกวันเลยใช่ไหมคะ <laughs> ส่วนใหญ่เป็นลูกค้าประจำเนาะ
เกือบทุกวันนะเกือบทุกวัน ครับผม
อ๋อ อ่าโอเค
รูปหล่อรูปหล่อ
เสร็จแล้วค่ะ อ่ะ จะได้ไปถ่ายบรรยากาศ ค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะ เจ๊แอนพาชิมจะมาพามาชิมของอร่อยอีกแล้ว ที่ตลาดหนองเบนนะคะ นั่นคือโจ๊ก อันนี้นะคะคือกระเทียมเจียวนะคะ รับชิมมาด้วยว่าเป็นยังไงมั่งแต่ข้าวละมุนมาก อืม หอมกระเทียมเจียวค่ะทุกคน มีไข่เยี่ยวม้า มีกระเทียมเจียวนะคะ ยังไงเดี๋ยวขอเจ๊แอน ชิมอีกสักคำหนึ่งนะคะ มาค่ะ อืม ทุกคนคะ ข้าวจานนี้ หอมมาก ข้าวหอมมะลินะคะ ถ้าเกิดว่าใครผ่านไปผ่านมาเชิญมาชิมได้เลย โจ๊กร้านนี้ลูกค้าประจำเยอะมาก ยังไงรบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ให้เจ๊แอนหน่อยนะคะ เดี๋ยวครั้งหน้าเจ๊แอนจะพาไปชิมที่ไหน เมื่อไหร่นั้นเดี๋ยวกดติดตามด้วยนะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวขอเจ๊แอนชิมต่อเนาะ บ๊ายบาย